คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
เราจะไปกันที่สายที่ 4 สายของคุณจุครับ คุณจุเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือของเหนือเหยื่อขแมเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ส่วนเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับมาขอคำปรึกษา เพราะว่าลูกสาวเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ชวนสยองนี้ครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปเมื่อ1 เดือนที่ผ่านมานี่เองครับ ลมเพเดรัจฉาน เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่ 4 กับสายของคุณจุกันเลยครับ สวัสดีครับคุณจุ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
Merry Christmas ครับ
Merry Christmas ค่ะ
<laughs> คุณจุสบายดีนะ
สบายดีค่ะ
เราคุยกันคือล่าสุดก็ของเหนือเหยื่อขแมเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครั้งนี้คุณจุมาพร้อมกับข้อมูลนี้ครับ บอกว่ามีครอบครัวหนึ่งมาขอคำปรึกษา
ใช่ค่ะพี่แจ๊คมาขอคำปรึกษา
เพราะว่าลูกสาวเขามีพฤติกรรมแปลกๆ จนเป็นที่มาของเรื่องนี้ชื่อเรื่องเดือดมากเลยอะลมเพเดรัจฉาน
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงครับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนจูจะเล่าเรื่องนี้นะคะก็
ครับ
ฟังเรื่องที่จูเล่าเป็นเหมือนนิทานเนาะแล้วก็เอาไว้เหมือนแบบ เตือนว่าเออมันก็มีแบบนี้ด้วยนะอย่างนี้นะคะ
ถูก ถูก
จะได้แบบแต่มันไม่ได้เกิดทุกคน เอาเป็นว่าถ้าเราไม่ เจอพอดีซวยจริงๆก็อาจจะไม่ได้เจอเรื่องแบบนี้ก็ได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจูจะเริ่มเรื่องเลย
ครับ
ก็เดี๋ยวจูเล่าเป็นแบบเขาเข้ามาปรึกษาเพราะว่าหลังจากที่จูเริ่มเปิดเพจของตัวเองขึ้นมาเนาะก็เริ่มมีคนเข้ามาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับแบบความผิดปกตินู่นนี่นั่นหลายอย่าง
อืม อืม
คราวนี้เคสเนี้ยค่ะ เขาเป็นคนไทย แต่ว่าอยู่ที่เยอรมันมาตั้งแต่เด็กยันเกิดเลย
อืมอืม
ก็มีครอบครัวนะคะมีลูกมีพ่อแม่ลูกอยู่บ้านเดียวกัน พอช่วงเวลาที่หนาวในประเทศเยอรมันเนี่ยเขาจะกลับมาที่ไทย
อืม
ก็คือจะกลับมาทุกปีเนาะเพราะหน้าหนาวของเยอรมันมันเงียบไม่มีอะไร
ครับ
มันเหมือนเมืองร้างเขาก็จะกลับมาประเทศไทย
อืม ครับ
คราวนี้เวลาที่กลับมาประเทศไทยอย่างที่เขาทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็จะเป็น สายมูกลับมาก็ไปมูตามที่ต่างๆเป็นแบบนี้ทุกๆปีนะคะ
อืม อืม ครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ปีนี้ เขาก็กลับมาเหมือนเดิมนะคะ
อืม
ก็คือเขาก็จะกลับประมาณปลายปี ของทุกๆปี
ครับ
เพื่อ มาอยู่สัก1เดือนแล้วก็ มาเจอเพื่อนเจอพี่น้องแล้วก็ไปตามที่ต่างๆเสร็จแล้วปีที่แล้วเขาก็ไปค่ะ
อืม ครับ
ไปมา ยาวเลย เสร็จปุ๊บ ก็ดูไม่มีอะไรนะคะจนสิ้นสุดเขากลับ
อืม
อาการลูกเขาเนี่ยพอเริ่มกลับปุ๊บอันนี้คือสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังก่อน
ครับ
พอเขากลับไปปุ๊บอาการของลูกเขาคือเริ่มแรก
อืม
ป่วย
อืม
ป่วยบ่อยไม่มีสาเหตุ ลูกสาวเขาเนี่ยอายุ12ปีนะคะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเด็กที่โตละ ไม่น่าจะป่วยอะไรได้ง่ายๆไม่ได้เหมือนเด็กอายุแบบ เด็ก
อืม
ๆ12ปีก็ป่วยบ่อยค่ะ
อืม
เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยก็หยุดเรียนป่วยก็หยุดเรียนจนแบบต้องเหมือน teacher ที่โรงเรียนก็ประมาณถามว่าลูก you เป็นอะไร
อืม
ทำไมป่วยบ่อยไม่พาไปหาหมออะไรแบบนี้นะคะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเขาพาไปหาหมอ แล้วหมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ไม่มีสาเหตุอะไรแบบ ชัดเจน
อืม
เสร็จปุ๊บพอผ่านไปสัก เดือนที่3
ครับ
เดือนที่4นะคะก็คือเดือนเมษามีนาเมษาที่ผ่านมา
อืม
หลังจากที่ป่วยมาแล้วก็มีอาการแปลกไปอีก
ครับ
เริ่มจากการที่ นั่งมองตัวเองในกระจก แล้วก็แลบลิ้นออกมา
เฮ้ย
แล้วก็ส่ายหัว
อ่า
ไปมา
อ่า
เขาสังเกตจากลูกเขาทำแบบนี้บ่อยๆ
อ่าอ่า
ทางนี้คนเป็นแม่ก็ไม่สบายใจว่าลูกเป็นอะไรทำไม
อ่า
เป็นแบบนี้ เขาก็เริ่มเข้าไปคุยกับลูกค่ะด้วยความว่าเป็น อยู่ต่างประเทศเนาะ
อืม
เรื่องพวกนี้เขารู้สึกไกลตัวกับเขามาก
ครับ
แต่ถ้าเป็นแบบเรื่องมูเรื่องของบูชาอะไรเงี้ยเขาโอเคเขา
อืม
เข้าใจเพราะเขาก็คือคนไทยอะเนาะแต่ถ้าเรื่องเกี่ยวกับแบบเนี้ยเขารู้สึกว่าห่างไกลกับตัวเขา
ครับ
เขาก็เข้าไปคุยกับลูกเขาว่า ทำไมหนูทำแบบนี้ ลูกก็บอกว่า มันเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวหนูตลอดเวลาเลยแม่
อืม
ลูกพูดกับเขาแบบนี้
ครับ
มันเหมือนมีคนแอบมองมีคนอยู่กับเขาตลอดเวลาเลย
อืม
แม่ก็คิดว่าลูกอะ พูดไปงั้น
อืม
พยายามก็ใช้แบบคนสมัยใหม่บอกไม่มีอะไรหรอกลูก
ครับ
ถ้ามันมีมันก็ต้องเห็นแล้วแม่ไม่เห็นอะไรเลย ก็ไม่พยายามเชื่อลูกนะคะว่าลูก บอกแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็ผ่านไปอีกประมาณเดือนหนึ่ง พอเข้ามิถุนากรกฎาจากอาการที่ป่วยอยู่แล้ว แล้วก็ชอบแลบลิ้นนั่งส่ายหัวไปมาเนี่ย
อืม อืม
ตอนนั้นลูกเขาอาบน้ำแปรงฟันอยู่นะคะ
อืม
พ่อเขาเดินผ่านหน้าห้องน้ำลูกก็กำลังแปรงฟัน
อืม
เขาเห็นหน้าคนอื่น ไม่ใช่หน้าลูกเขา
อืม
ที่อยู่ในกระจก
ครับ
เขาก็เดินถอยหลังกลับมาใหม่เพื่อมามองว่า ใช่ไหมหรือว่าเขาตาฝาด
อืม
พอพ่อถอยหลังกลับมามองก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือหน้าที่แปรงฟันอยู่ไม่ใช่หน้าลูกเขา
อืม ครับ
เขาบอกว่าหน้ามันเป็นหน้าเหมือนผู้ชาย สลับหญิงสลับ ไปมาเดี๋ยวแก่เดี๋ยวชายเดี๋ยวหญิงอะไรอย่างนี้นะคะ
อืมอืมอืม
เขาก็เอาเรื่องนี้มาปรึกษาภรรยาเขา
ครับ
ว่าเขาเห็นแบบนี้ มันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แฟนเขาก็บอกว่า ยังไม่ต้องคิดอะไรอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้
ครับ
เขาก็กำลังให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผ่านมาอีกเดือนหนึ่งอาการของน้องก็เริ่มมากขึ้น
อืม
จากที่ป่วยจากที่นั่งแลบลิ้น จากที่เห็นเป็นหน้าไม่ใช่น้องไปละ
อืม
คราวนี้เริ่มกรี๊ด
โห
เริ่มโวยวาย
อืม
เริ่มไม่เป็นตัวของตัวเอง กรี๊ดของน้องคือน้องเริ่มบอกว่าเนี่ยไม่ใช่หน้าหนูเนี่ยไม่ใช่ตัวหนู
ครับ อืม
แล้วก็โวยวายประมาณแบบไม่โอเคทุกอย่างเลย
อืมอืม
คนเป็นแม่ก็ทุกข์ค่ะไม่รู้จะทำยังไง ก็มีคนจากประเทศไทย
อืม
แนะนำว่าลองโทรมาคุยกับจูดู เขาก็ติดต่อเข้ามานะคะคราวนี้ด้วยความระยะเวลาเรากับเวลาเขามันไม่ตรงกันเนาะ
อืม
จูก็โอเคเดี๋ยวจูนัดเขาว่าเดี๋ยวขอคอดูก่อนก็แล้วกันเพราะเขาอยู่ไกลมากเลย
ครับ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาว่าจะเรียกลูกมาในหน้าจอนะ แล้วจุก็ลองดูว่าเป็นยังไง
อืม อืม
พอถึงวันนั้นเราคอกันนะคะ น้องก็เดินมาอยู่ที่หน้าจอ น้องเป็นผู้หญิงเด็กลูกครึ่งที่สวยนะคะสวยมากๆเลย
ครับ
แต่ที่เห็นกิริยาแรกที่เขามองคือ มองจุแบบตาขวาง
อืม
พี่แจ็คหนึ่งนึกถึงแบบมองแบบเหล่ๆแล้วก็ขวาง
ครับครับ
แล้วก็หันไปบอกแม่เขาพร้อมกับทำท่าแปลกๆแลบลิ้น
อืมอืมอืม
แล้วก็ทำหัวขยิกขยักแล้วบอกแม่ว่า ไม่ให้คุยกับคนเนี้ยให้วาง
อ่า อ่า
แล้วก็กรี๊ด
โห
เสียงดัง
อ๋อ
จุก็บอกกับแม่เขาไปว่า บอกน้องว่าไปเล่นได้เลยค่ะ
ครับ
จุโอเคแล้วเหมือนจุเห็นแล้ว
ครับ อา
เขาก็ให้ลูกเขาอะไปห้องอื่นไปเหมือน
อาอา
สงบสติอารมณ์ เสร็จปุ๊บเขาก็หันมาหาจุว่าจุเห็นอะไรบ้างไหม
อืม
คราวนี้ ตอนนี้เป็น part จุละที่เห็นนะคะ
อืมอืม
จุเห็นจากวิดีโอคอลเนี่ย เป็นกลุ่ม มืดมืดสีดำๆเนี่ยอยู่เต็มตัวน้องหมดเลย
อืม อืม
แต่คราวนี้พอมันเป็นวิดีโอคอลอะมันแยกไม่ออกพี่แจ๊คว่า
อืม
มันเป็นอะไร
ครับ
เพราะว่ามันเห็นจากวิดีโอคอลอย่างเดียวจูก็บอกว่าน้องอ่ะน่าจะมี อะไรแล้วแหละ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าไปทำอะไรมา
อืม อืม
เพราะจูยังไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาใช่ไหมคะ
ครับ
เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเขาอ่ะเป็นสายมู ก็ไปทุกที่แหละที่ที่แบบสวยๆงามๆศักดิ์สิทธิ์แต่ด้วยความน้องเป็นเหมือนเด็กที่อยู่ต่างประเทศ
อืม อืม ครับ
ก็ไม่ค่อยได้เชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหมคะไปก็ไปตามแม่เนาะ ก็ไปพูดบางอย่างที่อาจจะ ไม่ดี
อืม
หรือไปทักอะไรบางอย่างที่ ไม่ดี
อืม
แต่ว่าเขาก็บอกลูกเขาแล้วนะคะว่าแบบอย่าไปทักแบบนี้นะอย่าไปทักแบบนั้นละ
อืมอืม
แต่เหมือนมันไม่ทันแล้ว
เขาได้บอกไหมครับว่าเขาพูดอะไร
เช่นเขาบอกว่าเขาพูดคำว่า แม่แม่ทำไมกลิ่นตรงเนี้ยมันเหม็นจัง
อาอา
แค่แบบประมาณนี้นะคะ
อาอา
แต่เขาพูดเป็นน้องพูดภาษาไทยได้นะคะแต่ว่าเป็นแบบภาษาไทยไม่ชัด
อืม อืม
อ่าแม่แม่เหม็นทำไมเหม็นจังอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็ ลุงลุงที่นั่งตรงนั้นน่ะเขาเป็นบ้าไหมแม่อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอืม
คือแบบ ทักไปทั่ว คือเขาเห็นอะไรเขาก็ทัก
ครับ
ทำไมกลวยตรงนั้นไปตั้งตรงนั้นทำไมไม่มาตั้งตรงนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนกับเขาเห็นอะไรก็ทักไปหมดเพราะว่าเขา
อืมอืมอืม ครับ
อาจจะไม่เคยเห็นในเรื่องแบบนี้
ครับ อืม
สำหรับเราที่ฟังที่เราเป็นคนไทยเราก็รู้สึกว่า แค่นี้เหรอ
อืม
เออจูก็ถามเขาว่ามันแค่นี้เหรอมันแรงกว่านี้ไหม เขาก็บอกว่า ไม่นะเท่าที่เราจำได้เขาก็พูดแบบนี้นะเขาบอกว่าเท่าที่เราจำได้เนี่ยมันก็มีแค่ประมาณนี้
อืมอืม ครับ
เราก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรคราวนี้เขาก็ถามว่าจุพอจะแบบ ช่วยยังไงได้ไหม
อืม
เราก็บอกว่าคราวนี้ที่เราก็ถามเขาไปว่าที่เยอรมันมีวัดไหม ตัวเองลองแบบไปหาวัด ลองพาน้องไปรดน้ำมนต์ อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างก็คือลองน้องไปหาหมอ
อืม อืม
พูดคุยอาจจะมี ภาวะ
อืม
อย่างอื่นก็ได้ เราก็ลองแบบเป็นกลางวิทยาศาสตร์ไปก่อน
ครับ ครับ
เขาก็พาไปนะคะ
อืม
เสร็จแล้วเขาก็โทรกลับมาเพื่อคุยกับจูอีกว่า พาไปทุกอย่างแล้ว
อืม
ปกติ ไม่มีอะไร
อืมอืม
พาไปวัดรดน้ำมนต์ที่วัดแล้ววัดที่เยอรมัน
อืม
กลับมา หนักกว่าเดิม
อืม
คือมีอาการกรีดร้องโวยวาย
อืมอืม
และคราวนี้เขาก็เลยบอกว่าเขาขอมาเจอจูที่ไทยได้ไหม
อืม อ่าอ่า
เขาก็ซื้อตั๋วนะคะกลับมา
อืม ครับ
เขาลงว่าเขาจะมาวันที่ประมาณ27 ธันวา
อืม อืม
แต่น้องอ่ะเริ่มไม่กินข้าว
ครับ
เริ่ม มีอาการแบบหนัก
ครับ
แล้วพอบอกว่าจะกลับพากลับไทย
เออ เออ
โวยวายไม่กลับ
ครับ
ไม่เอาไม่ไป
อืม
เขาก็เลยเลื่อนค่ะ เพราะดูแล้วลูกเริ่มมีอาการแปลกๆเขาก็เลยเลื่อนจากไฟล์วันที่27มาเจอจุในวันที่16ค่ะ
อ่า อ่า ครับ
เขาก็ลงมาถึงไทยวันที่16เจอจุวันที่ 17คราวนี้จุเจอน้องเป็นๆละ
อืม ครับ
พอมาเจอกันนั่งคุยกัน น้องเนี่ยไม่เข้าใกล้จุแบบ สักนิดนึงก็ไม่ใกล้เลยนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ตาขวาง
ครับ
กระทืบเท้าบอกแม่เขาว่ากลับ
อืม
แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษไม่ยอมพูดไทย
ครับ
แม่เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับจูก่อน
อืม
เขาก็เหมือนแบบไปนั่งดูโทรศัพท์แบบไกลๆไม่มานั่งใกล้เลยแล้วก็ไม่คุยด้วยเลยแม้แต่นิดเดียว
ครับ อืมอืม
แม่เขาก็ถามว่าคุณจูเห็นอะไรบ้าง จูจะเล่าใน part ที่จูเห็นล่ะค่ะ
ครับ
จูเห็นเป็นผู้ชาย ดำๆนะคะในตาลูกตาเนี่ยสีดำ
อืมอืม
ตัวก็ดำไหม้ เสื้อเนี่ยไหม้หมดเลยแต่กลุ่มเนี้ยจูใช้คำว่ากลุ่มมันเป็นผู้ชายกลุ่มเดียวกันแบบเดียวกัน
ครับ
ประมาณ 3-4 คนนะคะพี่
อืมอืม
เกาะอยู่ที่หลังของน้อง
ครับ
แล้วก็มียายแก่ ที่เล็บยาวๆมีเขี้ยวยาวๆออกมา
อืม
ตาเนี่ยคือดำเป็นเบ้า หัวงอกทั้งหัวเลยนะคะกลุ่มนี้อีกประมาณ
อืม
3-4 คน
ครับ
แล้วก็เป็นผู้หญิง ที่กระเซาะกระเซิงสภาพ หัวเผ้าลุงลัง
อืม
ผมเผ้าเนี่ยลุงลังแล้วก็เสื้อผ้าเนี่ยขาด
ครับ ครับ
หน้าตาเนี่ยเหี่ยวย่นคือเกาะอยู่อีก
อืม
จูก็บอกว่าจูเห็นแบบนี้เกาะอยู่ที่ตัวน้อง
อืมอืม ครับ
เขาก็บอกว่าทำยังไงได้บ้างตอนนี้คือน้องไม่ยอมกินแล้วก็ไม่นอน
อืม
หน้าของเด็กวันที่จุดู เมื่อเดือนที่แล้วยังดูแบบสดใสกว่าปัจจุบันที่จุเจอตัวจริง
ครับ
น้องปัจจุบันคือผอมมากนะคะ
อืม
แล้วก็เบ้าตาลึกเป็นสีดำๆแล้วก็ตรงขามีรอยข่วน
ครับ
จุก็ถามเขาว่า อันนี้คือโดนอะไรเขาก็บอกว่า
อืม
ไม่รู้เหมือนกันน้องตื่นขึ้นมาน้องบอกว่าน้องเห็นรอยข่วนนี้ ที่ขา
ครับ
เขาก็ถามว่า น้องเริ่มทำร้ายตัวเองหรือเปล่าเราก็ถามแบบ ตรงๆ
อืม
เขาก็บอกไม่น้องบอกว่าไม่ได้ทำ เราก็โอเคเราเชื่อนะคะ เสร็จปุ๊บพอคุยกันเสร็จเขาก็บอกว่า
ครับ
เขาก็ย้อนไปฟังเรื่องที่จูเล่าใน The Ghost ของพี่แจ็ค
อืม
เรื่องของเหนือเหยื่อขแมร์ เขาก็ถามว่าคุณจูช่วยติดต่ออาจารย์ท่านนั้นให้หน่อยได้ไหม
อืม
ลองไปทำดู คราวนี้เขาก็ถามจูกลับมาว่าอันเนี้ยคืออะไร
อาอา
มันคือตัวอะไรแล้วมันมาจากไหน
ครับ
คราวนี้จูอ่ะก็เลยบอกกับเขาว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เหมือน โดนของเหมือนเพื่อนจูเนาะที่มีคนทำของ
อืม อืม
จูก็เดาว่าจูก็บอกเขานะว่าจูเดาว่า น่าจะเป็นลมเพลมพัด
ครับ
ที่คุณไปในเวลาที่เหมาะพอดี
อืม
อาจจะพูดหรือทำอะไร ที่มัน เจอกับเขาพอดี
ครับ
น้องเขาอะอาจจะไปเจอในช่วงเวลาที่มันไม่ดี
อืม
ซวยจริงๆเราก็เลยพูดกับเขาว่าน้องน่าจะเจอลมเพลมพัด
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าช่วยติดต่อให้ด่วนเลยได้ไหมเขาทุกข์ใจ คนเป็นแม่เห็นลูกแบบนี้แล้วมันไม่ได้
อืมอืม
พอเราหันไปหาเด็กเด็กคนนั้นแลบลิ้นออกมาค่ะพี่แจ๊ค
อืม
แล้วเริ่มลำ
ครับ
จีบมือแล้วก็ลำทำมือ ทำคล้อง
อืม
หักไปหักมา เราก็เลยโทรติดต่ออาจารย์เพื่อไปทำ
อืม
พิธีแบบ ถอนออกไปนะคะ
อืมอืม
เราก็ไปทำ
ครับ
คราวนี้จุจะไม่ลงลึกพิธีเนาะเพราะเคยลงมาแล้ว
อืมอืมอืม
น้องก็ไปในวันรุ่งขึ้นเลยค่ะคือวันที่18เราก็ไปทำ พิธีกรรม
อืม
ต่างๆจนเสร็จกระบวนการคือบังสกุล ให้เขาไปสู่สุคติเรียบร้อย
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บ สิ่งที่น่าตกใจคือ หน้าของน้องที่เป็นตาดำๆค้ำๆอะค่ะ
อืม
มันหาย
อืมอืม
ไปเลย แม่ของน้องเป็นคนพูดให้เราฟังว่าเป็นคน ทักก่อนว่า
ครับ
อุ๊ยทำไมตาลูกเขาหาย แต่จูจะย้อนไปในพิธีนิดนึงค่ะพี่แจ๊คตอนที่ทำพิธี ตอนที่อาจารย์ท่านกำลังสวดคาถาอยู่
อืม
น้องอ่ะ หน้าเหมือนคนถูกดึงอะค่ะ
อืม
ชักกระเยอะหน้าชัก หน้าหลังไปโยกไป
อืม
โยกมา
ครับ
แม่เขาก็เริ่มหันมาถามจูว่า เป็นยังไงเป็นยังไงทำไมลูกเมียแบบชักแบบเหมือนแบบ
อืมอืม
ยื้ออะค่ะ เออ
อืม
เราก็บอกว่าเราเห็นแบบ พวกเนี้ยมันจะไม่ยอมไปมันยื้อ
อืมอืม
เราก็กระซิบบอกคุณแม่เขานะคะ
อืม
พอทำเสร็จปุ๊บลูกเขาก็มาบอกกับแม่เขาว่า เขารู้สึกว่า มันจะไม่ยอมไปจากหนูแม่
ครับ
มันยื้อ เหมือนมันกำลังกระชากเพื่อจะสู้ไม่ให้ไม่ไป
อืม
เขาก็พูดแบบเดียวกันกับลูก
ครับ
แล้วน้องก็เปลี่ยนจากคนที่เงียบขรึมไม่เข้าใกล้จุเลยนะคะ
อืม
เป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยคือเดินเข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากครับ ป้าจุ
อืม
ขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ยิ้ม เหมือนไม่ใช่คนเดิมเลย
อ่าอ่า
แล้วเขาก็บอกว่า เขาจะได้จบเรื่องนี้สักทีเขารู้สึกว่าเขาอะ เหมือนแบบปลอดโปร่งอะเขารู้สึกว่าเขาแบบ
อืม ครับ
ไม่ต้องมาจมกับเรื่องนี้อีกแล้วนะ
ครับ
เขาบอกแม่ไปตั้งนานแล้วว่าเขา แบบ ไม่โอเคมีแบบนี้อยู่กับตัวอะไรแบบเนี้ย
อืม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 
พอเขาทำไปแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าดีเนี่ยค่ะเนื้อเรื่องที่จูจะเล่าเนี่ยก็มีประมาณนี้ค่ะวันนี้
ครับ อืม อ่า สรุปเขาไปทำอะไรมาแค่พูดแค่นั้นเหรอ
อ๋อแล้วจูก็เลยถามเด็กใช่ไหมว่า
เออเออ
หนูงั้นแบบน้องๆพี่ถามหน่อยป้าถามหน่อยว่า
อ่า
หนูว่าไปทำอะไรมากกว่านั้นไหม
อ่าอ่า
เขาบอกว่าเขาอะ ไปเตะ
อ๋อ
อ่า กูอะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่เขาไปไหว้
อ้าว เครื่องเส้น
เครื่องเส้น
ครับอืมอืมอืม
ค่ะแต่เขาก็จำไม่ได้นะคะว่าเขาไปเตะที่ไหน
อืม ตั้งใจไปเตะหรือไม่ได้ตั้งใจก็ไม่รู้
หนูก็คิดว่าเขาไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้มากกว่าเอาอย่างนี้เพราะว่าเขาก็บอกว่า
อืม
ก็คือเห็นมันแห้งแล้ว
อืม
เขาใช้คำพูดนี้นะคะเห็นมันแห้งแล้วแล้วก็
อืมอื
มันเหมือนแบบมันไม่ได้ใหม่ๆอ่ะ
ม ครับ
มันไม่ได้เพิ่งมาไหว้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
เออ เราก็คิดว่าน่าจะแบบน้องเขา
อืม
น่าจะรู้เท่าไม่ถึงการแล้วก็เขาก็คิดว่าแบบ
อืม
มันนานแล้วอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีอะไร
อืม อืมอืม
ค่ะ
ครับคือพอเป็น เด็ก ที่อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับพวกเนี้ยแล้วอยู่ๆเขามีอาการแปลกๆที่เฮ้ยเขาไม่ควรที่จะรู้หรือว่าเคยเป็นมาก่อนอันนี้ก็น่าแปลกใจก็น่ากลัวเหมือนกันว่าโห มันนึกภาพไม่ออกนะตอนนั้นนะครับไอตอนที่เขารำตอนที่เขาทำท่าส่ายหัวไปส่ายหัวมาแล้วก็แลบลิ้นเหมือนกับ ไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะเฮ้ยภาพนั้นก็น่ากลัวน่ากลัว
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค ใช่ค่ะ
เออนะครับคือแน่นอนว่าทางคนเป็นแม่คนเป็นพ่อผมว่าก็ทุกข์ใจนะครับว่าเฮ้ยทำไมลูกต้องเป็นแบบนี้ และบางทีการรักษาทางคุณหมอทางวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะ ก็อาจจะช่วยไม่ได้บางเคสต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ใช่ค่ะบางเคส
อืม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 
อย่าง ที่จูเกริ่นไปตอนแรกเลยค่ะพี่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะซวยแบบน้องเขาเนาะ
อืม อืมอืม
อาจจะทำแบบนี้แล้วไม่ซวยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่บังเอิญว่าเขามาเจอใน
อืม
น้องมาเจอแล้วก็
อืม
เขาไม่ได้อยู่ในประเทศไทยไงเขาอยู่ต่างประเทศแล้วเรื่องพวกนี้เขาก็ไม่ได้
อืมอืม ครับ
เคยชินบ้านเราอ่ะอาจจะเคยชินอาจจะรู้ขนบธรรมเนียมวิธีการว่าเราจะไป
อืม ครับ
ทำแบบนี้หรือพูดแบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมนะฮะคือจะไปประเทศไหนก็แล้วแต่อันนี้เราก็พูดถึงคนโตๆนะไปประเทศไหนก็เคารพในความเชื่อเคารพในวัฒนธรรมของเขา อย่างเช่นเราไปในประเทศที่เขามีความเชื่อเรื่องพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างบาหลีอันนี้เชื่อเลยเชื่อเรื่องของผีเรื่องของการไหว้ผีเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไต้หวันเนี่ยอันนี้ก็เชื่อเลย แล้วก็อีกหลายๆประเทศเขาก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันไปถ้าฟัง
ค่ะ
ทางฝรั่งเขาจะมีความเชื่อของเขาเหมือนกันแน่นอนสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ต้องเคารพในความเชื่อของเขากลับกันครับต่างชาติมาหรือว่าใครมาคนที่ไม่รู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยก็ต้องมีความ เคารพในความเชื่อของประเทศไทยเหมือนกัน ความเชื่อใครความเชื่อมันเรื่องพวกนี้นะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ความเชื่อมันมาคู่กับความศรัทธา ถูกไหม
ถูกค่ะพี่
พอมันมีคนเชื่อคนศรัทธามากๆของสิ่งนั้นจากไม่มีอะไรเลยมันก็กลายเป็นของที่มันมีอะไรขึ้นมาก็ได้จากความเชื่อความศรัทธาที่คนไปศรัทธาใส่ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเช่นเอาเครื่องเส้นไปวางให้ทุกวัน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  มันก็ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นบ้างแหละ
ใช่ค่ะพี่
นะครับโอเคคุณจุนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่มาเล่าให้กับซานต้าที่ถอดหมวกฟังและไอ้ถอดหนวดตอนนี้ฟังแล้วนะ
<chuckles>
ไม่ไหวคันหน้าเหลือเกินผม
อ๋อถอด ค่ะ
นะฮะโอเคคุณจุครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะคุณจุนะ
ใช่ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับผมขอบพระคุณมากเลยครับคุณจุ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว